ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน และคณะท่านเจ้าภาพที่มีกุศลศรัทธา ในการมาถวายภัตตาหาร แด่พระ ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่พระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวันนี้ เนื่องจากว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ดำเนินการ ได้ดำเนินการ ป้องกัน เชื้อไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด เพราะว่า สถานการณ์แบบนี้นี่ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ที่พักอาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยหรือว่าญาติโยมที่ มีจิตศรัทธา ก็ดี อยากจะมาทำบุญกับมหาจุฬาแต่ว่าไม่กล้ามา ดังนั้นก็น่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายทั้งพระสงฆ์ที่พักอาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ดีหรือว่าญาติโยมที่อยากจะทำบุญก็ดี ดังนั้นแล้ว ก็ทำให้ สถานการณ์แบบนี้น่าเห็นใจทั้งสองฝ่าย ตามธรรมดาแล้วเนี่ย ในการดูแล ป้องกันรักษาของ มหาวิทยาลัยก็ถือว่าเข้มงวดพอสมควร ในช่วงปัจจุบันนี้เนี่ยพระสงฆ์สามเณรที่ พักอาศัยอยู่ก็ ดำเนินการ รับบิณฑบาต ทั้งเช้าแล้วก็ทั้งเพล โดยในตอนเช้านี้ก็รับบิณฑบาตเวลา ประมาณเจ็ดนาฬิกา เวลาเพลก็รับอาหารบิณฑบาตประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาที ฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเป็นการเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็เป็นการ โดยดำเนินการ ดำจุดคัดกรอง แล้วก็ ล้างมือด้วยเจล เป็นไปอย่างเข้มงวด การดำเนินการแบบนี้เนี่ยทำให้เกิดความสบายใจ เกิดความสบายใจว่า ทั้ง ทั้งคณะแม่ครัวก็ดีทั้ง ครูบาอาจารย์พระนิสิตก็ดีหรือว่า ญาติโยมที่มีกุศลศรัทธาหรือว่ามาเป็นเจ้าภาพก็ดีจะได้สบายใจในการดำเนินการของมหาวิทยาลัย ท่านทั้งหลายที่เป็นพุทธศาสนิกชนทุกท่านในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ย ถือว่า สถานการณ์โควิดเนี่ยถือว่า ร้ายแรง ซึ่งเป็นโรคทางกาย โรคมันก็มีอยู่สองอย่างก็คือโรคทางกายกับโรคทางใจ โรคทางกายนั่นก็คือสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือ โควิด สิบเก้า นี่แหละ ตามธรรมดาแล้วเนี่ยโรคทางกายเนี่ย ในในพระไตรปิฎกก็ได้กล่าวไว้ ตอนหนึ่งว่า คนที่กล้าบอกตนเองได้ว่าข้าพเจ้า หรือกระผมไม่ป่วยหนึ่งปี สองปีสามปีสี่ปีห้าปี หรือว่าสิบปียี่สิบปี จนถึง ห้าสิบปีหรือว่าร้อยปีเนี่ยบางคนก็ยังมีอยู่ว่า ไม่ป่วยด้วยโรคทางกายเนี่ย ร้อยปีก็ยังมีอยู่ในโลกใบนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ คนที่จะรับรับประกันตนเองได้ว่าไม่ป่วยด้วยโรคทางใจนั้น แทบจะไม่มี เว้นไว้แต่พระอริยบุคคลขั้นพระอรหันต์ ดังนั้นแล้ว ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ โรคทั้งสองอย่างนี้กำลัง กำเริบ ก็คือโรคทางกายก็คือโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนหวาดกลัว แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเมื่อมีโรคทางกายแล้วนี่ เราก็จะพอป้องกันได้แต่ว่าท่านทั้งหลายที่เป็นโรคทางใจเนี่ย โดยทุกท่านทุกคนเนี่ย ที่เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยมี โลภะโทสะโมหะเนี่ย เป็นทุนเป็นที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานอยู่แล้วเนี่ย โรคทางใจมันมีด้วยกันทุกคนฉะนั้น เรา รักษาโรคทางกายไปด้วยแต่ในขณะเดียวกัน เมื่อไรก็ตามที่โรคทางใจมันอ่อนแอ หรือว่าสภาพจิตใจสภาวะจิตใจ ในสถานการณ์แบบนี้จิตใจอ่อนแอจะทำให้เรานั้น โรคทางกายก็จะทรุดได้ ตามธรรมดาแล้วเนี่ยโรคทางใจมันมีทุกวัน แต่โรคทางกายอาจจะมาบ้างไม่มาบ้างบางครั้งก็เป็นไข้เป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนมีทุกข์อยู่เนืองนิด เรามีโรคทางกายอยู่ตลอดตลอดเวลาเกือบทุกปี สำหรับบางคนนะ หลายๆคนด้วยแต่ว่าโรคทางใจมันเกิดขึ้นทุกวันเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน นับถือพระมีธรรมะอยู่ในใจเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะต้อง มีวัคซีนป้องกัน ในทางโรคทางกายนั้นเรา มีวัคซีนก็คือ รัฐบาลกำลังฉีดให้ในปัจจุบันนี้ หลายล้านคนแล้ว ก็ถือว่ามีวัคซีนพอมีภูมิคุ้มกันให้กับตนเองทางร่างกาย แต่โรคทางใจ ในทางธรรมะในทางพระพุทธศาสนาก็ถือว่ามีวัคซีนป้องกันโรคทางใจเช่นกัน โรคทางใจหรือว่าวัคซีนในที่นี้ก็คือธรรมะโอสถธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะในที่นี้วันนี้ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัติว่า เป็นวัคซีนป้องกัน โรคทางใจได้อย่างดีก็คือสติสัมปชัญญะ การที่เรา จะมีวัคซีนป้องกันโรคทางใจนั้นต้องมีสติสัมปชัญญะ การมีสติสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าท่านจะ ตื่นนอนขึ้นมาก็ เจริญสติด้วยตนเอง ตื่นนอนในที่นี้ก็คือรู้จักมีสติในการพับผ้าผ้าห่มหรือว่า เก็บที่นอน อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย ดำเนินชีวิตด้วยการมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เรานั้นมีวัคซีนคุ้มกันหรือว่าป้องกันโรคทางใจได้อย่างดี เพราะว่า โรคทางใจนี้ เป็นเรื่องที่ รักษายาก เพราะว่าใจนะ เป็น เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมแล้วก็มองไม่เห็นตัว เมื่อมันมองไม่เห็นตัวมันก็จับยากหายากตัวที่จะจับใจได้ก็คือตัวสตินี่แหละ จะตามดูตามรู้เท่าทันอยู่ตลอดเวลาในเบื้องต้นในท่านทั้งหลายนี่ธรรมะที่จะดำเนินให้เรามีวัคซีนป้องกันโรคทางใจได้ก็คือ การมีสติสัมปชัญญะอยู่กับการยืน การเดินการนั่งการนอนการคู่การเหยียดการเคลื่อนไหว ในร่างกายร่างของเรานี้กว้างศอกยาววาหนาคืบเนี่ย พยายามให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาอุปมาว่ากายของเรานี่เหมือนบ้านใจของเราเหมือนเจ้าของบ้าน ท่านทั้งหลายที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ท่านมีวัคซีนป้องกันโรคทางใจของท่านหรือยัง ถ้าท่านเอาใจมาอยู่กับตัวเอาเอาใจมาอยู่กับกายนั่นแสดงว่าท่านกำลังเริ่ม ก่อร่างสร้างตัวสร้างวัคซีนให้กับตนเองทำวัคซีนให้กับตนเองแล้วก็สร้างวัคซีนให้เรามีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถป้องกันได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา มีจิตใจที่เข้มแข็ง ทำอะไรก็มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาได้ชื่อว่าเข้าไปนั่งใกล้พระพุทธเจ้าแล้วก็มีธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจเสมอแล้วก็มีธรรมะอยู่ตลอดเวลาเป็นการดำเนินชีวิตตามแนววิถีพุทธ ชาวพุทธควรเป็นแบบนี้ชาวพุทธควรมีสติสัมปชัญญะอย่างน้อยที่สุดธรรมะอย่างอื่นไม่ต้องรู้ละ ถ้าถึงรู้ก็รู้ไม่เยอะละแต่ว่าสิ่งสำคัญนี่ธรรมะเฉพาะหน้าที่ควรจะ มีและก็ทำบ่อยๆก็คือสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาฉะนั้น เมื่อธรรมะ คือสติสติสัมปชัญญะ เมื่อมีสติมากขึ้นมากขึ้นก็จะมีพลังพลังสติเกิดขึ้นพลังบุญพลังกุศลพลังบารมีของเรานั้นจะทำให้เรานั้น มีภูมิคุ้มกันต่อโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดโรคทางกายมากี่โรคก็ตาม ถ้าโรคทางใจไม่เกิดขึ้น ขันธ์ห้านี้ก็ไม่หวั่นไหวรูปนามนี้ก็ไม่หวั่นไหวหรือว่ากายกับใจนี้ก็ไม่หวั่นไหวไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นเมื่อโรคทางใจมันรักษาได้ ก็สามารถที่จะรักษาได้ทุกอย่างทั้งโรคทางกายก็จะหายด้วยแล้วก็โรคทางใจก็มีความสุขกายแล้วก็สบายใจดังนั้นก็ อาตมาภาพก็ ขอ อนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพที่ได้มาเป็นเจ้าภาพในการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณรที่พักอาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นับตั้งแต่วันที่สิบสิงหา สิงหาคมเป็นต้นไป ก็จะ งดรับบิณฑบาตทั้งภายนอกและก็ภายในมหาวิทยาลัย แต่จะเป็นดำเนินการในการจัดทำข้าวกล่องถวายพระสงฆ์สามเณร ตั้งแต่ภาคเช้าก็ถวายเป็นเป็นข้าวเป็นข้าวกล่องหรือว่าข้าวถุง ภาคเพลก็เช่นกันเป็นข้าวกล่อง ให้ถือว่าเป็นข้าวกล่องถวายพระสงฆ์สามเณรที่พักอาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้ คาดการณ์กันว่าก็ประมาณสี่ร้อยกล่องต่อวัน ดังนั้นแล้วท่านทั้งหลายที่มีกุศลศรัทธาและก็นึกถึงอยากจะทำบุญกับมหาวิทยาลัย ก็ แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่ากองทุนภัตตาหารพระนิสิตก็ยังดำเนินการอยู่ตลอดเวลาและท่านทั้งหลายที่ ไม่สะดวกต่อการเดินทาง มาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ สามารถที่จะ ร่วมบุญร่วมกุศล กับ มหาวิทยาลัยได้ตามกองทุน กองทุนภัตตาหารพระนิสิตที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ท่านทั้งหลายก็ในอาตมาภาพในนามผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตก็ขออนุโมทนาบุญขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์และอำนาจบุญบารมีที่มวลอาตมาภาพได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานจะนึกจะคิดจะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จหากแม้นปฏิบัติธรรมก็ขอให้บรรลุธรรมในเวลาอันใกล้นี้ด้วยเทอญเจริญพร
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา